วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ นี่ผมอยู่ในโซนหรือในด้านของที่ขายต้นไม้กันเยอะๆนะครับ ในเขตองค์พระปฐมเจดีย์อันนั้นที่เห็นไกลๆนั้นเป็นรั้วข้างนอกนะครับแล้วมีรถอยู่วิ่งรอบๆ จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเลยนะครับ ก็ตรงนี้อยู่ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นี่ผมผ่านมาเจอร้านหนึ่ง เออก็เมื่อสองวันก่อน ก็เดินผ่านอยู่เรื่อยๆ แล้วเมื่อวานก็ได้นัดคุณลุงมาขอสัมภาษณ์นิดนึง ที่ร้านก็มีต้นไม้สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีต้นไม้อะไรแปลกๆบ้างนะครับ หนามแดงเกล็ดกระโห้พุดแตรงอน ตอนนี้ไม่ออกดอก อันนี้ก็มีสาวสันทรายด้วยนะครับ สันทรายมันเชียงใหม่นะ เกี่ยวกับเชียงใหม่ไหมครับลุง เกี่ยวนะ แล้วก็มีต้นโอ้โห แบบหลายอย่างหลายอย่าง บริเวณรอบนี้ร้านลุงหมดเลยใช่ไหมครับ เนี่ยเนี่ยครับที่ที่เห็นนะครับ เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็เอาละเดี๋ยวค่อยมาดูต้นไม้กันทีหนึ่ง ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยให้คุณลุงพาชม สวัสดีครับ คุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อนรงค์
ชื่อนรงค์นะครับ ฉายาในวงการต้นไม้ที่เขารู้จักกันเรียกว่าอะไรครับ
ผมว่าก็เรียกลุงเก๊า
ลุงเก๊านะครับผม ลุงเก๊าเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครปฐมนี่แหละ
นครปฐมนะครับ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบปี
แล้วทำธุรกิจขายต้นไม้นี่นานหรือยังครับ
ถามว่านานไหมถ้าอยู่กับต้นไม้มาเนี่ย
ครับ
กว่าสี่สิบปี
อ๋อ
แต่ที่เอามาขายจริงๆขายอย่างเดียวเลยเนี่ย
ครับ
เอามาขายโดยตรงเลยก็ประมาณสิบกว่าปี
แสดงว่ามีสวนต้นไม้อยู่ที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ เป็นคนจังหวัดนครปฐม สวนอยู่ที่ไหนครับผม
สวนอยู่ตรงนั้นเขาเรียกนาสร้างไง
นาสร้าง อ๋อ พื้นที่เยอะไหมครับ
พื้นที่เยอะไหมตรงที่ใช้ทำต้นไม้นี่ก็ไร่เศษ
ไร่เศษๆปลูกเพาะเองเลยต้นหลักๆที่ทำบ่อยๆ คือต้นอะไรครับ
พอหลักทำบ่อยๆหลักทำบ่อยๆก็หม่อนหม่อน
ต้นหม่อน อ๋อ ไอ้ที่มีเม็ดเล็กๆกินได้
ใช่
ต้นหม่อน
มันเบอรี่ครับ
อ่า มันเบอรี่ อ๋อ ตอนนี้เป็นที่นิยมเลยนะใช่ไหมเพิ่งมานิยมหลังๆเนี่ยนะ
ใช่
เป็นกระแสข่าวด้วยใช่ไหมครับ ออกโทรทัศน์อะไรๆ
นี่เราก็ทำมานาน
ขายเป็นต้นใช่ไหมครับ หรือว่าขายเป็นผลผลเมล็ดมัน
เป็นต้น
เป็นต้นไปนะครับ อืม ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจของสวนลุงเลย ครับ แล้วถ้าสำหรับคนที่สนใจรักต้นไม้ มือใหม่หัดเลี้ยงหัดปลูกกันมีอะไรแนะนำไหมครับผม
หัดเลี้ยงหัดปลูกมันมันพวกเนี้ยมันก็
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่ที่เราจะชอบอะนะ
ครับ ครับผม
บางคนก็จะชอบเป็นไม้ดอก
ครับ
บางคนก็อาจจะชอบเป็นพวกบอนไซไม้ประดับทั่วๆไปบางคนก็อ่าไม่แน่นอน
อ่า คือ
ต้องไม้ Thai อะไร
ตามแต่ใจรักเป็นหลักเลย
ใช่
และถ้าเป็นนิสัยผมเนี่ยเออชอบอะไรเลี้ยงไปเถอะเดี๋ยวมันตายก็ถ้ามันไม่แพงมากก็ก็ไม่ต้องไปคิดมากใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ค่อยหาวิธีไปศึกษาเรียนรู้นะ
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้เท่าที่ดูเนี่ยเนี่ยผมเดี๋ยวแผนที่ดูเนี่ย หลายๆสวนหลายๆรายการปลูกต้นไม้นี่รู้สึกว่ามันจะง่ายขึ้นเยอะแล้วนะใช่ไหม หนึ่งปุ๋ยดีมีให้เลือกซื้อใช่ไหมครับ
ครับ
หาง่าย ดินก็มีให้เลือกแล้ววิทยาการเทคโนโลยีเหมือนมันจะพัฒนาสายพันธุ์มันก็เหมือนจะอึดขึ้นใช่ไหมตายยากลง ไม่เหมือนสมัยก่อนหรือว่าหรือว่ามันก็อึดอยู่มันแล้ว
มันมันพูดกันตามจริงสมัยใหม่มันถ้า
ดีขึ้นไหมครับ
เอาไม้สมัยใหม่
อ่า
มันได้สวยงามขึ้น
ครับ
แต่จริงๆว่าถามว่าไอการตายง่ายหรือไม่ง่ายเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่เราดูแลรักษา อย่างไม้
อ๋อ
ที่เขาทำแลบมา
ครับ
บางตัวก็ดีนะ
อืม
แต่บางตัวก็ไม่แข็งแรงก็มี
ครับ
อ่ามันมัน
อืม แล้ว
เพราะของ Thai เราเนี่ยไม้หลักๆไม้ไทยๆเราเนี่ย
ครับ
มีเป็นร้อยๆปีมาแล้วเนี่ยมาทำใหม่มันก็สวยสวยทั้งนั้นแหละ
อ่าแล้วสายพันธุ์ที่
เนี่ยอย่างเห็นไหมเนี่ยนางแย้มอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับนางแย้ม
มันก็เป็นไม้ Thai เก่าๆอ่า
อ๋อนี่กำลังจะออกดอกแล้วนะ ต้นไม้ต้นไม้ที่คนนิยมมากที่สุดคือต้นอะไรครับ ตั้งแต่ขายมาสี่สิบปีนะครับ
คน Thai ไม่แน่นอน
เปลี่ยนไปตามกระแส
เดี๋ยวอ่า
ยุคปีนู้นชวนชมดัง
ใช่ชวนชมดังมาใหญ่เลยโป๊ยเซียนดังมาใหญ่เลย
มากันใหญ่เลย อ่าอ่าพอซาไปหายเงียบเลย
ว่านทั้งนั้นโอ้โห ยุคหนึ่งก็ชอบโกศลโกศลก็โกศลอย่างเดียว
อื
อื่นก็ไม่ค่อยดี
มอืมเงินเงิน
พอไปนิยมตัวไหนตัวนั้นก็จะราคาสูงขึ้น
ครับเอ๊ะผมเห็นต้นแขวนเอ้ยไม่ใช่แขวนเนี่ยพงอยู่หน้าร้านเนี่ยสวยๆเนี่ยผมซูมเข้าไปเนี่ยดอกสีฟ้าฟ้าม่วงๆใช่ไหม
พวงคราม
ต้นอะไรนะครับ
พวงครามออสเตรเลีย
ควงครามออสเตรเลีย
เออ
อ๋ออันนี้เข้ามาเมือง Thai นานหรือยังครับ หรือว่าเพิ่งมาไม่กี่ปีครับผม
มันมันยืนยันกันไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะบางคนก็บอกเนี่ยมันอยู่ที่บ้านมา เกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แต่บางคนก็บอกว่า เพิ่งจะได้อ่าเพิ่งจะนำเข้ามาไม่นาน
เนี่ยนะสวยมากเลยนะครับ
แต่มันกำลังเพิ่งจะมาฮิตประมาณสาม
อ่า
สามถึงห้าปีเนี่ยฮิตสุด
ใช่เพราะว่านี่ผมเดินรอบนี้เจออยู่หลายร้านก็นำมานะ
ๆอ่า
สวยงามออกมาแล้วแล้วออกดอกบ่อย
มาปีนี้มาเกือบทุกมีเกือบทุกร้าน
ใช่ใช่ใช่แล้วออกดอกบ่อยด้วย
ออกดอกบ่อยไหมปีหนึ่งออกเกินสิบครั้ง
เกินสิบครั้งมีกลิ่นไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีแหม
สวยอย่างเดียวสวยอย่าง
สวยแต่รูปจูบไม่หอม
เอง
ถ้าหอมด้วยจะดีมากเลยนะ
ใช่
ผมเดี๋ยวบอกคุณลุงผมเดินผ่านร้านทางนู้นนะเป็นร้านกล้วยไม้นะเข้าไปถ่ายรูปขอเขาถ่ายรูปโอ้โหหอมแบบ มีความสุขนะกล้วยไม้นี่ไม่มีกลิ่นนะ
อ่า กล้วยไม้กล้วยไม้ป่ากล้วยไม้ไทยๆเราหอมสวย
อ้าวใช่ ใช่ใช่ใช่ เขาเลยเปรียบเลยผู้หญิงว่านะงามเดียนถ้าภาคเหนือดอกเอื้องเอื้องนะ อ่า เอื้องก็คือกล้วยไม้ใช่ไหม
ครับ
ครับผมเอื้องเหนืออะไรอะไร
พวกเครื่องสาย
อ่ะ ครับ
พวก แครต
อ่ะตอนนี้ถามรวมๆที่มาออกงานเดี๋ยวต้องบอกว่าวันนี้ผมอยู่ในงานผลไม้อาหารผลไม้และของดีจังหวัดนครปฐมนะ
พวกอะไรพวกนี้หอม
ในช่วงตรุษจีนวันนี้เป็นที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์คุณลุงร้านคุณลุงนี่มีต้นอะไรบ้างครับที่นำมานี่ครับอ่ะพาเชิญชมสักนิดครับเชิญครับ
โอ้ยเยอะอะ
อ้าวเยอะเลยใช่ไหมอ้าวพาพาดูเป็นสักนิดสักนิด นี่ผมเห็นงานนาคาราช แต่แต่ไม่ใช่ไม้ผลนะจะเป็นไม้ประดับซะมากกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวตามคุณลุงเก๊านะครับ
ถ้าหมอนหมอนก็จะนี่นี่อันนี้หมอนเกษตร
ไปชม อ๋อไอที่บอกมันเบอรี่เนี่ยนะ
อ่านี่หมอนเกษตร
ใบเป็นอย่างเงี้ยนะครับโอ้ผมพอดีว่าผมไม่ใช่ลูกลูกเกษตรกร
นี่หมอนเกษตร
ไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่
อ่าอย่างนี้หมอนจีน
หม่อนจีนครับอ๋อมีหลายหลายแล้วแล้วเม็ดเม็ดมันเหมือนกันไหมมันเรียงเรียงเรียงตัวคล้ายเม็ดองุ่นย่อส่วนเหมือนกันไหม
อันอ่าอันนี้ไต้หวัน มันคล้ายมันคล้ายนี่มากกว่ามันคล้ายพวกสตรอเบอรี่อะไรสักอย่าง
ในในแต่ละหม่อนเนี่ย ครับ นี่นะมีเพียบเลยนะเนี่ยหลายหลายต้นเลยนะ อ๋อนี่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 อันนี้พันธุ์อะไรครับเห็นไหมครับ
อันนี้พันธุ์จีน
เม็ดน่ารักพันธุ์จีน
อ่า
รสชาติเหมือนพันธุ์ Thai ไหม หม่อนนี้มันมันใช่ของไม้เมือง Thai ไหม
หม่อนที่ที่เรียกหม่อน Thai หม่อน Thai
ใช่ Thai ไหมหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมันเป็น
เป็นสายพันธุ์อื่นประเทศอื่นนำเข้ามาทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับมันเป็นฮิมาลายันมันเบอรี่อ่ะ
อ๋อ แล้วพอทราบประวัติไหมว่ามันมีในประเทศไทยมานานหรือยังครับคุณลุง
โอ้โหคงจะเป็นร้อยปีอ่ะ
ร้อยปีนะครับโอ้โหนี่นะครับนี่นี่นี่ นี่โอ้โหแล้วแล้วพวกนี้มันมีศัตรูพืชไหม
ก็มีบ้างแต่ไม่มาก
วัชพืช ตัวอะไรหนอน
ส่วนมากจะเป็นเพลี้ย
เพลี้ย
ครับ
แล้วนกนี่ถ้ามันบินสมมติอยู่ในที่
ออกกินแน่นอน
ออเสร็จมันแน่นอนอ๋อไม่เหลือใช่ไหม
กินแน่นอนแน่ เนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วอย่างไปปลูกในสวนเยอะๆจะทำยังไงไม่ไม่
ลูก ทำพืชเศรษฐกิจได้นะครับ
ไม่ให้นกมากวนทำไง
มันไม่ถึงขั้นว่านกจะมาหากินเลยทีเดียวไม่ใช่
โอ้โหไอแบบลงลงเป็นลงเป็นฝูง
อ่า ไม่เป็น
ถล่มสวนไม่มีขนาดนั้น
ไม่มีไม่มีไม่มี
เล็กๆน้อยๆบินมาโฉบเฉี่ยว
ใช่ นิดหน่อย
อ๋อ ครับอ่ะตอนนี้มันเยอะนะมันเยอะนะให้คุณลุงเขาพาไป ชมอีกสักสามสี่จุดที่อยากจะพาไปอาเชิญเลยครับต้นอะไรครับ
ดูอะไรดีอ่ะ
ครับ
มันก็ เลือกดูนะครับ
ดู ดูได้เลยครับกำลังถ่ายรายการลง
นี่ก็พวกไม้ Thai
YouTube อยู่นะครับ
พวกไม้ Thai
อยากจะเข้าร่วมก็เชิญมาถามคุยมาได้
พวกไม้ป่า
<laughs> ต้นไม้ Thai ต้นต้นอะไรที่ ที่อยากจะแนะนำ
มันมัน อยากแนะนำเหรอ
เอออย่างข้างหน้าเนี่ยอันอันนี้ต้นอะไรบอนปะ
ไม่ใช่บอนครับอันนี้อ่าบานเป็นไม้อินโดนีเซีย
ไม่ใช่บอน ไม้อินโดนีเซียเขาเขาชื่อว่าอะไรครับโอ้มีต้นเล็กๆด้วยนะ
มีตัวเล็กๆด้วย
คือพอใหญ่เนี่ยบานเบิ่มเท่ากระด้งเลยใช่ไหมครับใช่ไหม
ก็มาบ้านเราก็กลายเป็นอย่างนี้ ชื่อ
มันชื่อว่านางกวักห่อเงิน
เออ
พอโตเต็มที่นี่มันจะใหญ่ใบ เบิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ไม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 ่ใหญ่กว่านี้มากมายแล้ว
ถูกไหม อ๋อประมาณนี้แหละครับ
ประมาณประมาณนี้
อ๋อไม่ไม่ใช่ใบใบที่พันใหญ่นะผมไปเจอบางที่เนี่ยต้นเบิ่มเลยเคยเห็นไหมคุณลุง
เออ อันนั้นต้องเลี้ยงพิเศษเลยใหญ่มากสูงประมาณสามเมตร
แล้วใบใหญ่ อันนั้นมันมัน มัน หรอครับอ่านั่นน่ะนะคนละสายพันธุ์
อ่า เขาบางคนนึกว่าสายพันธุ์เดียวกันแต่เราก็เลี้ยง
หรอครับ
ใหญ่สุดก็ได้ประมาณนี้เองไม่เคยใหญ่
เกี่ยวไหมว่ามันอยู่ในกระถางไอ้ที่ผมเห็นนี่มันอยู่ข้างร่องน้ำอ่ะ
ใช่
มันเลยโตกัน
อันนั้นจะโตมโหฬารเลย
อลังการเลยอ้าใช่บนเริ่มเลยนะเคยเห็นกระด้งไหมครับ
ครับ ใช่
บางครั้งใหญ่กว่ากระด้งเลยนะครับใบมัน
ใช่ใช่
ครับผมโอ้แล้วอย่างนี้ต้นต้นละกี่บาทครับเขาบอกเป็นไม้มงคล
อันนี้ก็อยู่ที่หกเจ็ดร้อยบาท
หกเจ็ดร้อยบาทแล้วถ้าเล็กๆแหละครับ
แล้วก็เล็กๆหกสิบบาท
หกสิบบาทมาซื้อกันได้อ่ะแทรกช่วงกลางนิดนึงเป็นช่วง Thai ช่วง Thai Thai ช่วย Thai รายการผม คุณลุงเก๊าถ้าคนชอบติดต่อไปได้ยังไงที่ไหนบอกได้เลยครับผม
ก็มีเบอร์โทร
โทรไปที่
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์
ขออีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์ศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ห้าศูนย์
สามศูนย์ห้าศูนย์คุณลุงเก๊าโทรมาได้เลยคน
ครับ
Nakhon Pathom
ครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็จะบอกมีร้านอยู่
ร้านอยู่ที่
แยกหุบกระทิงบ้านโป่ง
แยกอะไรกระทิงนะ
หุบกระทิง
หุบหอหีบสระอุบอใบไม้
อ่าหุบกระทิง
หุบกระทิง
บ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีป่ะครับ
อ่าอำเภอบ้านโป่ง
อำเภอบ้านโป่ง
ครับ
อยู่ถนนเส้นนอกหรือเส้นทางในครับ
เส้น
มันก่อนจะไปกาญจนบุรีใช่ไหม
ใช่เส้นที่จะไปหนองดักยา
ก็คือว่าถ้าจาก Nakhon Pathom ไปเรื่อยๆต้องข้ามสะพานขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าถ้าลอดใต้สะพานโผล่ไปทะเลประจวบทางเพชรนู่นเลยไม่ใช่คนละทางแล้ว
อ่า
พอเจอสะพานที่เขาบอกว่าจะไปกาญจนบุรี
ครับ
ไปบ้านโป่ง
อ่า
ถ้าถนนเส้นเพชรเกษมนะให้ข้ามสะพานไปเลยครับเขาละสับผมมาครับ
ครับ อ่า
อ่า เดี๋ยวไม่เป็นไรตอนนี้ อ่าสุดท้ายละสุดท้ายละพาชมเป็นสังเขปคุณลุงมีอะไรอยากจะฝาก คนรักต้นไม้และคนที่ดูรายการช่อง Sithichok เก้า YouTube ของผมครับเชิญเลยครับ
ก็ แหมอย่างไม้แนะนำ มันก็ไม่มีตัวไหนจะแนะนำเป็นพิเศษอะนะ
ครับผม
มันมัน ไม้มันหลากหลายแล้วแต่ที่เราจะชอบ
ครับ
คือการปลูกต้นไม้เนี่ยมันดีทุกต้น
ครับ
บางคนบอกต้นนั้นปลูกที่บ้านไม่ได้ต้นนี้ปลูกที่บ้านไม่ได้ผมคิดว่าไม่จริง
อื
คิดกันไปเอง
ม อ๋อจริงๆได้หมด
ได้หมดแหละครับไม้ทุกต้นเป็นมงคลหมด
อยู่ที่ว่า อ๋อครับครับครับผม ครับขอบคุณลุงเก๊ามากครับ
ที่
อ่าชื่อชื่อร้านเลยใช่ไหม
อ่า
ณณใช่ไหม
อ่า
ณพันไม้ไม้ Thai ไม้มงคล อ๋อนี่นะครับ แล้วที่ราชบุรีบ้านโป่งร้านชื่อร้านอย่างนี้ไหมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งชื่อเดียวกันอย่างนี้ครับผมเจอคุณลุงเก๊าที่ไหนก็แวะเวียนอุดหนุนได้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณลุง ครับขอบคุณมากครับครับก็ ผมสิทธิโชคช่อง Sithichok เก้า ก็พามาเที่ยวชมนะครับอันนี้อยู่ในงานจังหวัดนครปฐม ก็งานใกล้จบแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบห้าแต่จะอยู่ต่อหรือเปล่าครับ
อีกประมาณหนึ่ง
อยู่ต่ออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ถ้าปีนี้ผมไปลงทำในอินเทอร์เน็ต YouTube ไม่ทันก็ปีหน้าก็มาใช่ไหมครับ
ครับสงกรานต์ก็มาอยู่หน้าพระร่วง
มาเจออ๋อสงกรานต์คุณลุงเขาก็มาขายนะอยู่ด้านหน้าพระร่วงนะครับมาอุดหนุนมาสั่งซื้อได้เลยนะครับมาชมมาเที่ยวมาแวะทักทายได้นะครับ
ครับ อ่ามีไม้จำต้องการไม้อะไรจะสั่งโทรสั่งได้
ครับผมอ๋อโทรสั่งได้ด้วยนะครับ
ไม้ใหม่ๆมีทุกตัว
พูดง่ายๆอยากได้อะไรโทรมาคุยก่อน
ครับ
หาให้ได้มาเลย
ครับ
และส่งถ้าเกิดเขาอยู่ไกลส่งไปให้ไหม
อยู่ไกล
อยู่ไกลทำไง
อยู่ไกลอันนี้เรายังไม่มีโครงการจัดส่งนะ
อ๋อต้องมารับเขาเอง
ครับ
อ่าแต่สั่งได้จะมากจะน้อยอะไรได้เลย
ครับ
ครับขอบคุณคุณลุงเก๊ามากครับพอดีมือซ้ายผมถือกล้องไม่ได้ตั้งขาตั้งกล้องขอบคุณมากครับผม
ครับผม
<laughs> วายมือเดียว <laughs> ครับผมสวัสดีครับ
ครับ